วิดีโอที่จะทำให้คุณทึ่งว่าโลกนี้มีสิ่งที่คุณยังไม่รู้อีกมากมาย ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆ ลองดูกับสิ่งน่าตื่นตาตื่นใจเหล่านี้ ทุกคนครับ เบื่อไหมช่วงวันหยุดอะไรเงี้ย ผมมักมีอาการเบื่อขึ้นมาคลิปวิดีโอเหล่านี้มันก็มาช่วยพวกเราได้นะครับในบางที บางอย่างคือไม่รู้เลยว่ามีอยู่บนโลกใบนี้ ลองมาดูสักหน่อยดีกว่าว่าเขาแชร์อะไรกันที่มันดูน่า Amazing อควาเรียมจระเข้ เคยเห็นแต่พวกปลาฉลามนะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ดูอันตรายด้วยซ้ำแต่ถ้าใครชอบความหวาดเสียวเนี่ย ผมแนะนำเลย มาดูหิวโหยด้วยระหว่างที่เรากำลังนั่งอยู่ด้านในนะ สีที่ตาของคุณเห็นอาจไม่ใช่สีจริง ๆ เพราะสีเกิดจากแสงที่กระทบกับสิ่งของต่างๆ ก็ให้เกิดเป็นสีต่างๆ ภาพนี้อธิบายได้ดี เพราะว่ายิ่งลงน้ำไปลึก แสงยิ่งผ่านยากทำให้สีที่เราเห็นเปลี่ยนไป แล้วมาดูกันว่าตอนสุดท้าย สีจะเหลือสีอะไรบ้าง แต่น่าแปลกคือมันแยกได้ดียิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าสีมันอาจจะไม่สดเท่าเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ 155 ฟีต คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ถ้าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ขนสวยที่สุดในโลก ผมคิดว่าน่าจะเป็นม้าตัวนี้ครับ ราวกับโดน conditioner ลูบไล้ทั่วตัว สีสวยมาก อย่างกับม้ายูนิคอร์นหรือจริง ๆ แล้วน้องอาจจะอยู่ในธีมบาร์บี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ปอกสับปะรดครับ ปอกยังไงให้ดูแบบน่าตื่นตาตื่นใจ เริ่มปอกจากด้านบน คว้านตรงกลาง เอาแกนกลางออกมาอย่างง่าย แล้วคุณก็จะได้สับปะรดรับประทาน แบบเป็นชิ้นๆด้วยนะครับ แถมไม่ต้องเปลืองถุงอีกต่างหาก ถ้าถือไปแบบนี้ก็สามารถจิ้มจิ้มจิ้มแล้วรับประทานได้เลย ระยะความสูงที่แตกต่างกัน ไหลลื่นลงมาด้านล่าง 8 เซนยังมาได้อยู่ <laughs> น่ารัก 7 เซนก็ยังพยายามจะมา ถ้าอ้วนกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค นั่นเนี่ย <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะ เรียบร้อย ลงมาได้ถึง 6 เซนนะครับ ทั้งนี้ก็อยู่กับอายุของน้องแมวแต่ละตัวว่าขนาดตัวของน้องใหญ่ประมาณไหน เคยระแวงแม่บ้านตอนเข้าห้องน้ำไหมครับท่านชาย หุ่นยนต์นี้ทำได้สารพัดประโยชน์ทำให้งานสุขภัณฑ์ไม่ยากอีกต่อไป แล้วก็เดินกลับห้องเองได้ด้วย ถือว่าคุ้มนะถ้าเป็นโรงแรม 5 ดาวแล้วมันทำความสะอาดได้ดีจริง แต่ถ้ามันมีคราบแล้วก็ปลดประจำการง่ายแน่นอนหุ่นตัวนี้ทำ green screen เป็นชุดครับ หน้าตาจะออกมาแบบไหน เห็น green screen แล้วนึกถึงชุดที่มันคลุมทั้งตัว ทำเป็นเดรสสวยอย่างกับชุดลาตี <laughs> ไม่มีจีบเหลือเลยอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า ชุด green screen หน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าให้คุณแยกความแตกต่างว่าไหนเป็นตัวการ์ตูนอันไหนเป็นคน คุณอาจจะแยกยาก เพราะเธอหน้าตาเหมือนมากๆ ลองดูกับความน่ารักของเธอไม่ว่าจะมุมไหน ก็คล้ายเลย เธอมีตัวตนอยู่จริง ๆ ยินดีด้วยครับ <laughs> นี่คือวิธีการออกแบบหนังสือที่มีการวาดลวดลายติดไปด้านข้างด้วย การอ่านหนังสือของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ เมื่อมีสิ่งนี้ พอเอียงนิดนึงก็เป็นแบบนี้ เชื่อว่าต้องมีคนเคยทำนะครับ สมัยเด็กๆเขียนว่า I love you แต่นี่ทำแบบเป็นขั้นกว่า รถลากจะปลอดภัยได้ถ้าคุณดึงศูนย์ถ่วงมาไว้ตรงกลางนะครับ แม้จะขยับแรงขนาดไหนรถก็ไม่ส่าย แต่ถ้าคุณไว้ตรงปลาย เพียงแค่แตะนิดเดียวเท่านั้นครับ การสั่นมันจะหมุนแบบหวาดเสียวมาก เผื่อใครได้ลากรถ ก็นี่ก็คือความรู้ชนิดหนึ่ง เวลาพายุจะเริ่มต้นก่อตัว หน้าตามันจะเป็นยังไง นี่คือภาพการเริ่มต้นของพายุก่อตัวครับ สภาพมันจะเป็นแบบนี้ ราวกับว่ามี2อย่างมาประสานกัน อย่างนี้เลย แล้วใกล้มากๆ ความรุนแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้เราให้เห็นธรรมชาติว่าจริงๆแล้วมันเริ่มต้นยังไงนะ ตุ๊กตาไม้ไผ่ที่มีกลไกสอดคล้องกัน แค่เห็นก็สนุกแล้วทุกคนดูดิ เลื่อยไม้ เอ้าตำข้าว เอ้า เอาไปใส่กับน้ำหน้าบ้านอะไรเงี้ย ได้นะ อยากจะทำให้เหล็กกลมมากขึ้น เขาใช้แรงระเบิดครับผม จากเหล็กเหลี่ยมแบบนี้แรงระเบิดครั้งเดียวทำให้มันกลมขึ้นเลย แต่ต้องมั่นใจในการเชื่อมของเขาจริงๆ เพราะไม่งั้นมันอาจจะระเบิดเป็นเสี่ยงๆ แต่กระจายไปสู่คนรอบข้างได้ ย่านอยู่อาศัยในสิงคโปร์ครับผม ด้วยความที่เป็นเกาะเล็กๆนะครับการ stack ขึ้นไปแบบเขาเรียกพื้นที่อยู่อาศัยในแนวดิ่งนะครับทำให้การอยู่ของประชากรเนี่ยดีขึ้น ระบบทางใต้ดิน ระบบรถ การทิ้งขยะก็จะดีไปอีก แถมเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ด้วย เขาบอกว่าเป็นของดีเมืองไทยครับ มะม่วงมหาชนกนะทุกคน สามารถใหญ่ลูกนึงเนี่ยสูงสุดก็ 500 กรัมเลย แล้วเวลากินจะฟินมาก แต่การจะรักษาให้ไม่โดนแมลงเกาะเนี่ยยากกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าเห็นแล้วหิวก็อย่าลืมไปหากินกัน อร่อยหวานฉ่ำแน่นอน ทรงผมโกคูที่ถูกแต่งโดยฝีมือแม่น้อง คุณแม่รู้ว่าน้องชอบ หรือไม่แม่ก็ชอบเอง นี่แหละโกคูต้นฉบับ ปองปองปองโกเซ อาโมโกดึใครดูสไปเดอร์แมนแล้วบ้างครับ ซีนนี้เป็นซีนที่ทอมฮอลแลนด์เล่น เป็นฉากที่ ด็อกออกปรากฏตัว ถึงแม้จะไม่อลังการเท่าภาพยนตร์ แต่นับถือใจจริงๆนะครับ ว่าเขากระโดดแบบนี้ได้ โดยที่ save ตัวเอง แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งสุดๆ ถ้าคุณเห็นเป็ดอยู่กลาง
How to pick up a duck.
ถนน พี่คนนี้เขาสอน
Part 3.
วิธีครับ
Common problems and mistakes.
จับน้องยังไง
So, you found yourself a duck, but you find yourself chasing after it.
เจอเป็ด ทำยังไง อย่าพยายาม
It always runs away when you try to pick it up.
วิ่งไล่ เพราะมันจะหนีไป
Don't do this. Behind,
ไม่สำเร็จ แน่นอน
that should remind you that that's wrong. If you chase a duck, it'll run. So get in front of the duck and introduce yourself
เดินมา ขวางหน้าเป็ด หลังจาก นั้นแนะนำตัวสิ
and state your intention. Hello, duck. My name
หวัดดีเป็ด
is Human Man,
ฉันชื่อ
and I'm going to pick you up now.
มนุษย์ ฉันจะจับนาย ขึ้นหลังจาก
Place your hand and you're now holding a duck.
นั้นก็สอดมือเข้ากับท้อง แล้วน้องก็จะอยู่บนมือของคุณ หนีไม่ได้แล้วด้วย <laughs> น่ารัก จอย PS4 ที่เล่นมือเดียวหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนต้องแยกประสาทเยอะเหมือนกันนะ บางเกมก็ ใช้ความสามารถเยอะ แต่ว่าไม่ยั่น เพราะว่ามันลองอยู่กับขาเราใช่ไหมการกำกับมุมกล้องก็ได้เลย แล้วเขาบอกว่าทำจาก 3D ปริ้นที่ทำด้วยตัวเองด้วย ดูการเคลื่อนไหวทุกคนไม่มีอะไรเกินหัวสมองคนเราจริงๆนะครับ ถ้าความพยายามของเราอยู่ที่ไหนความพยายามของเราก็จะอยู่ที่นั่นแหละครับ เคยเห็นภาพตึกที่ส่องขึ้นมาสูงๆไหมครับ รู้สึกเหมือนคุณอยู่ชั้นที่ 30 แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือชั้นใต้ดิน เมืองเขาต้องสร้างสูงขนาดไหน แล้วถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวจะรู้สึกยังไง เห็นแบบนี้มันก็เปิดโลกไปอีกแบบนั่นแหละทุกคนผมหวังว่าทุกคนจะได้อะไรใหม่คลิปนี้นะครับ เราพูดอาจจะเป็นทางการ ผมอยากพากย์แบบนี่คือสิ่งนี้ และนี่จะทำได้หรือไม่ ฮึ่มผมอยากทำแบบนี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นช่วงใหม่ๆนะครับ อยากให้ทุกคนสนุกคลิปนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คิดเห็นชอบไม่ชอบยังไง ฝากคอมเมนต์ติชมที่ด้านล่างนะทุกคน ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ